เบาหวานเป็นเรื่องที่หลายๆคนต้องการจะดูแล แล้วเราจะดูแลยังไงให้เบาหวานเนี่ยดีขึ้นนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับผมหมอหยกทีวีนะครับก็จะมาพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆในหัวข้อนี้ในเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับเพราะว่าวันนี้ประชากรไทยเนี่ยมีคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะครับที่มีปัจจัยเสี่ยงหรือว่าเป็นเบาเบาหวานช่วงต้นโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าอยู่ในปัจจัยเสี่ยงหรือเป็นเบาหวานเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานหรือคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับก็จะมี การได้รับข้อมูล ต่างๆมาว่าเบาหวานไม่สามารถรักษาหายได้นะครับหรือเบาหวานจะต้องทานยาตลอดชีวิตอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า เบาหวานถือว่าถือถือว่าจัดอยู่ในนะครับโรคเรื้อรังนะครับซึ่งคำว่าโรคเรื้อรังหมายถึงโอ้เป็นยาวนานนะครับไม่สามารถรักษาหายได้นะครับซึ่งผมเคยคุยในไลฟ์ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของเบาหวานเนี่ยสามารถรัก รักษาหายได้จริงหรอนะครับซึ่งเรามีปฏิกิริยาเขาเรียกว่ากระบวนการนะครับมีกระบวนการในเรื่องของการย้อนกลับเพื่อดูแลสุขภาพนะครับซึ่งผมเคยคุยไปในไลฟ์นั้นนะครับแต่วันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีคำถามมากมายเลยนะครับสำหรับคนที่ ที่เป็นเบาหวานนะครับกำลังควบคุมเบาหวานอยู่เนี่ยเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับทำให้เราควบคุมน้ำตาลในเลือดได้นะครับการควบคุมน้ำตาลในเลือดได้นะครับสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับผมไม่ได้คุยในเรื่องของการใช้ยานะนะครับเพราะยานะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนกับใครที่ควบคุมไม่ได้แล้วจริงๆนะครับแล้วต้องไปใช้ยานะครับหรือว่าต้องใช้ยาในตัวช่วยในเรื่องของการ การ การใช้เริ่มต้นนะครับเพื่อจะดูแล ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วยนะครับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็คือ ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุนะครับมันคือปลายเหตุนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกคนน่ะที่ไปหาคุณหมอแล้วได้รับยามาแล้วเนี่ยไม่ต้องกินยานะนะครับคุณควรจะกินยาตามคุณหมอสั่งแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้คือเราสามารถควบคุมนะครับในเรื่องของปริมาณนะครับในส่วนของน้ำตาลในเลือดได้ยังไงบ้างนะครับรวมทั้งเราต้องรู้ว่าอ่าวันนี้เราจะควบคุมในเรื่องของน้ำตาลในเลือดนะครับจะควบคุมในเรื่องของ ภาวะของเบาหวานนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องรู้นะครับใน ในเขาเรียกว่า เกณฑ์นะครับที่เราจะต้องไปดูแลเพราะหลายคนพยายามจะดูแลตัวเองแต่เราไม่รู้เกณฑ์นะครับว่าเอ๊ะเราจะดูแลยังไงเราจะรู้ได้ไงว่ามันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเรื่องของร่างกายของเรานะครับวันนี้ก็เลยเป็น โอกาสนะครับในเรื่องของการที่มาแบ่งปันข้อมูลนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับมีเพื่อนที่เป็นเบาหวานนะครับหรือเราเป็นเบาหวานอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับสิ่งเหล่านี้คุณค่าเหล่านี้ออกไปให้กับเพื่อนๆของเรานะครับหกข้อนะครับที่ผมจะคุยให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับถ้าเรารู้หกข้อนี้นะครับเราจะควบคุมเบาหวานได้อยู่หมัดนะครับ และก็สามารถดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยในเบื้องต้นและประเมินสุขภาพของตัวเองได้วันนี้สิ่งที่สำคัญผมกำลังจะบอกว่าทุกทุกอย่างเลยนะครับที่ผมไลฟ์เนี่ยเพื่อจะให้ทุกคนมี mindset นะครับหรือว่ามีความรู้นะครับที่เอาไปดูแลตัวเองนะครับเพื่อไปประยุกต์ใช้และปรับใช้อย่างถูกต้องนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับข้อที่หนึ่งเลยวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนนะครับก็คือ เบาหวานนะครับเกิดจากในเรื่องของภาวะดื้อของอินซูลินนะครับหรือฮอร์โมนตัวหนึ่งมามีบทบาทนะครับเราต้องรู้ว่านะครับในส่วนของเบาหวานเองนะครับมีผลมาจากภาวะของการดื้ออินซูลินนะครับอินซูลินเนี่ยเป็นในส่วนของฮอร์โมนที่เข้าเป็นเอ่อที่อยู่ในร่างกายนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะเอาสารอาหารต่างๆโดยเฉพาะแป้งน้ำตาลต่างๆเนี่ยที่อยู่ในกระแสเลือดนะครับผลักเข้าไปในเซลล์เพื่อไปเก็บสะสมในเซลล์เป็นพลังงานนะครับและเปลี่ยนเป็นพลังงานให้กับร่างกายแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แป้งข้าวน้ำตาลเกินนะครับอินซูลินก็จะเอาไปเอา น้ำตาลนะครับหรืออาหารเหล่านั้นเนี่ยไปเก็บเป็นรูปแบบของไขมันแทนนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้หลายๆคนอ้วนขึ้นนะครับและถ้าเกิดมีภาวะแบบนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับอินซูลินนะครับก็จะถูกกระตุ้นให้หลั่งมากขึ้นหรือสูงขึ้นนะครับก็เลยทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะโฟกัสนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับก็คือการที่ไปดูแลนะครับในเรื่องของการหลั่งอินซูลินเนี่ยหรือว่าการที่ทำให้อินซูลินเนี่ย ไม่ดื้อนะครับหรือว่า ออกมาแล้วทำงานได้ปกติมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้สิ่งที่สำคัญคือเราต้องไป ทำเขาเรียกว่าไปปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของ ฮอร์โมนตัวนี้นะครับก็คืออินซูลินฮอร์โมนนั่นเองนะครับแต่การปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ใช้ยานะหรือว่าไปฉีดอินซูลินเพื่อกระตุ้นการให้อินซูลินข้างนอกเนี่ยเข้าไปในร่างกายเพื่อลดน้ำตาลนะครับต้องให้ร่างกายของเราเนี่ย ลดภาวะการดื้ออินซูลินลงนะครับนี่ข้อที่หนึ่งคือเราต้องรู้ก่อนว่าโอเคคนที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยมันเกิดจากฮอร์โมนตัวนี้นะครับในเรื่องของ ตัวหลักนะครับแต่ไม่ใช่ฮอร์โมนตัวนี้ตัวเดียวนะครับเราต้องรู้ว่าจริงๆแล้วการแกว่งของฮอร์โมนในร่างกายของเรานะครับหรือการที่มีภาวะในเรื่องของน้ำตาลสูงนะครับมันไม่ใช่ถูกควบคุมด้วยฮอร์โมนอินซูลินอย่างเดียวนะครับมันอาจจะมีอย่างอื่นนะครับเช่นฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับมีความเครียดสูงนะครับก็ทำให้เกิดภาวะในเรื่องของการที่เราหิวบ่อยได้นะครับหรือว่ามีภาวะในเรื่องของการที่ดื้อต่อ การทำงานของอินซูลินได้นะครับเพราะฉะนั้นคือมันมีฮอร์โมนอีกบางตัวนะครับที่มีผลนะครับแต่ตัวหลักคืออินซูลินเราต้องรู้เรื่องนี้นะครับเรื่องที่สองนะครับเนื่องจากว่าที่เราเอ่อที่ผมคุยไปไปให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภาวะของ ฮอร์โมนที่มันแกว่งนะครับแล้วแล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่า สภาวะจิตใจนะครับหรือว่าสภาวะของร่างกายนะครับก็มีผลต่อน้ำตาลในเลือดได้นะครับมันก็เหมือนกับความดัน เพื่อนๆเป็นไหมครับใครเป็นบ้างนะครับใครเป็นบ้างสามารถ กดแชร์นะครับหรือว่าพิมพ์แชร์ขึ้นมาได้ว่าเอ้ยเราเคยไปตรวจสุขภาพแล้วเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ มันกรณีเดียวกับการไปตรวจ ความดันนะครับเป็นไหมบางทีเนี่ยเราอยู่ที่บ้านเราใช้เครื่องวัดความดันของเราเองเนี่ยโอ้โหความดันของเราปกติมากเลยนะครับแต่เวลาที่ตื่นเต้นจะไปพบคุณหมอนะครับคุณหมอนัดว่าต้องไปตรวจสุขภาพแล้วก็ไปพบคุณหมอประจำเดือนนะครับประจำสามเดือนประจำหกเดือนหรือประจำปีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราตื่นเต้นพอตื่นเต้นเสร็จไปที่โรงพยาบาลดันวัดความดันได้มีค่าสูงกว่าปกติที่เราวัดที่บ้านนะครับ ซึ่ง ค่าน้ำตาลในเลือดนะครับที่เราอดอาหารแปดชั่วโมงนะครับแล้วเราก็ไปตรวจสุขภาพเนี่ย หรือตามเวลานัดของคุณหมอเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในส่วนของฮอร์โมนนะครับเอ่อ หรือในส่วนของภาวะของน้ำตาลในเลือดนะครับที่เราตรวจหลังจากอดอาหารไปแล้วแปดชั่วโมงสิ่งที่มันมีผลเช่นอาหารที่เรากินนะครับอาหารที่เรากินก่อนหน้านี้นะครับเอ่อเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดกินอาหารน้ำตาลสูงเลยนะครับหรือแป้งข้าวน้ำตาลสูงแน่นอนก็มีโอกาสตรวจน้ำตาลเจอได้สูงกว่านะครับหรือบางทีมีภาวะในเรื่องของความเครียดนะครับน้ำตาลก็สามารถพุ่งได้นะนะครับคล้ายๆกับภาวะของความดันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สองที่เราจะต้องเข้าใจนะครับก็คือถ้าเราจะควบคุมหรือดูแลนะครับแล้วเราจะโฟกัสค่าที่ เรากำลังควบคุมในเรื่องของภาวะเบาหวานอยู่นะครับเราอาจจะไม่ได้ดูผลนะครับหรือว่าคุณหมอที่เข้าใจเรื่องนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ดูผลแค่ fasting blood sugar นะครับก็คือปริมาณน้ำตาลนะครับที่ถูกเจาะเลือดนะครับหลังจากอดอาหารแปดชั่วโมงนะครับเพราะมันมีปัจจัยหลายปัจจัยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านอาหารปัจจัยด้านของฮอร์โมนอื่นๆนะครับปัจจัยด้านของความเครียดปัจจัยอีกหลายๆอย่างเลยนะครับที่มีผลต่อภาวะของน้ำตาลในเลือดที่เรียกว่าน้ำตาล fasting blood sugar นะครับที่เราต้องอดข้าวอดข้าวอดน้ำเนี่ยแปดชั่วโมงไปตรวจนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะรู้ข้อที่สองนะครับถ้าจะควบคุมเบาหวานสิ่งที่เพื่อนๆต้องโฟกัสนะครับหรือว่าคนที่เป็นเบาหวานแล้วจำเป็นต้องโฟกัสนะครับในค่าเลือดไม่ใช่ดูที่ fasting blood sugar เป็นหลักนะครับควรจะไปดูที่ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับ เอช บี เอ วัน ซี นะครับ ตัวนี้นะครับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับคือน้ำตาลที่เกาะติดกับเลือดนะครับเกาะติดกับเลือดนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นว่าคุณหมอเนี่ยที่ดูแลเราเนี่ยจะมีการเจาะในเรื่องของน้ำตาลในเลือดตรงนี้ได้ เพื่อดูนะครับเพื่อ follow พฤติกรรมเรานะนะครับว่าเราเนี่ยมีพฤติกรรมการทานอาหารเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิด เอาแค่ fasting blood sugar นะครับพอเวลาที่เรากลัวคุณหมอเราก็อดอดของหวานอดน้ำตาลกินจืดไปเลยนะครับเพื่อให้น้ำตาลลงให้ได้นะครับแต่พอเวลาที่กลับมาบ้านแล้วเนี่ยเรากินแบบไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะโฟกัสแล้วคุณหมอก็จะโฟกัสดูกับเราไปด้วยนะครับซึ่งคุณหมอบางท่านนะครับที่ เริ่มเรียนรู้นะครับหรือว่าท่าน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 ดูงานวิจัยเนี่ยเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ จะไปโฟกัสที่ถ้าเกิดสมมติเราไม่สามารถควบคุมนะครับ เอช บี เอ วัน ซี นะครับหรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ได้นะครับที่เป็นน้ำตาลสะสมในเลือดเนี่ยซึ่งมันจะบอกถึงว่าในย้อนไปนะครับประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับเรากินอาหารหรือมีพฤติกรรมการกินอย่างไรบ้างนะครับถ้าเกิดสมมุติมีพฤติกรรมที่ไม่ดีแน่นอนว่าน้ำ fasting blood sugar คุณอาจจะลงนะแต่ เอ วัน ซี นะครับไม่ลงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะโฟกัสจริงๆนะครับว่าเราเนี่ยควบคุมเบาหวานได้ดีหรือไม่ดีนะครับเราควรจะโฟกัสที่ ค่านะครับที่เราเรียกว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ทีนี้ค่าเท่าไหร่ล่ะนะครับเพื่อนๆที่เป็นเบาหวานจะเป็นจะต้องรู้นะนะครับ ว่าค่าตรงนี้โดยคนปกติแล้วเนี่ยจะต้องต่ำกว่านะครับต่ำกว่าที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ ปกติแล้วคนปกติไปตรวจฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยต้องต่ำกว่า ห้าจุดเจ็ด นะครับถ้า ห้าจุดเจ็ด ขึ้นไปจนถึง หกจุดสี่ นี่คือภาวะปัจจัยเสี่ยงของการเป็นเบาหวานซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับแต่สำหรับคนที่มีค่านี้ หกจุดห้า ขึ้นไปนะครับมีค่าตั้งแต่ หกจุดห้า ขึ้นไปแสดงว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วนะครับแล้วคุณหมอเนี่ยก็จะตรวจค่านี้ซ้ำๆก่อนจะให้ยานะโดยปกตินะครับแต่ใครที่เป็นเบาหวานแล้วนะครับกำลังควบคุมอยู่นะครับ ก็ดูที่ค่านี้นะนะครับถ้าเราควบคุมนะครับถ้าเป็นเบาหวานแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับคุณหมอก็จะพยายาม ควบคุมค่านี้นะครับให้อยู่ที่ไม่เกินเจ็ดสำหรับคนเป็นเบาหวานแล้วนะไม่เกินเจ็ดนะครับไม่เกินเจ็ดนะครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถควบคุมได้นะครับต่ำกว่าเจ็ดลงไปได้ยิ่งดีนะครับก็ต่ำกว่า หกจุดห้า ได้ยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สองที่เราควรจะรู้ก็คือเรื่องนี้ครับ ถ้าเราจะไปโฟกัสว่าเราควบคุมเบาหวานได้ดีหรือไม่ดีนะครับเราควรดูค่าเลือดที่ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ที่ไม่ใช่ fasting blood sugar นะครับซึ่งจะเสถียรกว่านะครับข้อที่สามนะครับสำหรับคนที่ต้องการคุมเบาหวานให้อยู่หมัดนะครับจำเป็นจะต้องรู้นะนะครับอันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่เป็นเบาหวานเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำข้อสามนะนะครับแต่ใครที่เป็นเบาหวานแล้วกำลังควบคุมอยู่แล้วกำลังปรับเขาเรียกว่าปรับอาหารการกินของตัวเองอยู่นะครับในเรื่องของการดูแลควบคุมตรงนี้นะครับว่าเรา ควบคุมได้ดีหรือไม่ดียังไงนะครับหรือร่างกายของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเซนต่ออินซูลินหรือยังนะครับหรือยังดื้อต่ออินซูลินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะวางแผนได้นะครับก็คือข้อที่สามนะครับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่เป็นเบาหวานนะครับข้อที่สามเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะจำเป็นในเรื่องของการทำนะครับเกิดขึ้นนะครับก็คือ เรื่องของ การที่ดูน้ำตาลนะครับหลังการทานอาหารสองชั่วโมง ดูน้ำตาลหลังการทำการทานอาหารสองชั่วโมงนะครับซึ่งเขาเรียกว่าค่าน้ำตาลนะครับหลังการทานอาหารนะครับ ค่าน้ำตาลหลังจากการทานอาหารนะครับเวลาที่เราทานอาหารไปแล้วนะครับเราเว้นไปสองชั่วโมงแล้วเราเจาะน้ำตาลดูนะครับถ้า ร่างกายของเราเนี่ยอินซูลินเนี่ย sensitive หรือว่าอินซูลินทำงานได้ดีนะครับและไม่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินโดยคนปกติจะมีการตรวจน้ำตาลหลังจากการทานอาหารสองชั่วโมงเนี่ยมีค่านะครับน้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ คือปกติน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยจะควรจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย โดยประมาณนะครับแต่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จำเป็นจะต้องดูแลนะครับอันนั้นคือน้ำตาลที่ เอ่อเราอดอาหารแปดชั่วโมงนะนะครับแต่น้ำตาลนะครับที่เราตรวจนะครับหลังจากนะครับตรวจหลังจากที่เราทานอาหารไปแล้วสองชั่วโมงนะครับทานไปแล้วสองชั่วโมงเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่า วันนี้นะครับ ถ้าปกติ อินซูลินทำงานปกติไม่มีภาวะดื้อต่ออินซูลิน น้ำตาลที่ตรวจได้เนี่ยหลังอาหารสองชั่วโมงควรจะอยู่ที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ โอเคไหมครับแต่สำหรับใครที่ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อตรวจน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ค่านะครับ ร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานนะครับควรจะคุมค่าน้ำตาลหลังหลังจากทานอาหารแล้วสองชั่วโมงให้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบให้ได้นี่คือเกณฑ์นะนะครับนี่คือเกณฑ์ โดยปกตินะครับที่เวลาที่เราไปหาคุณหมอนะครับเราไปไปดูดูตรงนี้แล้วเนี่ยนั่นคือเกณฑ์ที่ที่บอกนะครับแต่เราควรจะทำให้มันลดลงนะครับในเรื่องของตรงนี้ให้ได้นะครับโดยการที่เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารอยู่แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอาหารมื้อนั้นเนี่ย มัน work หรือไม่ work นะครับเราสามารถใช้การเจาะน้ำตาลหลังทานอาหารสองชั่วโมงเนี่ยเพื่อดูได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่เป็นเบาหวานนะครับอาจจะจำเป็นจะต้องทำข้อที่สามใครที่ยังไม่เป็นนะครับไม่ยังไม่จำเป็นทำข้อที่สามนะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องมือนะครับการตรวจน้ำตาลเนี่ยมาตรวจนะครับทุกทุกๆครั้งเนี่ยไม่จำเป็นนะครับแต่สำหรับใครเป็นเบาหวานแล้วเราอาจจะวางแผนเรื่องนี้ได้นะครับโดยการที่เราทำตารางนะครับอาหารที่เรากินนะครับแล้วก็เจาะเลือดหลังจากทานอาหารแล้วสองชั่วโมงนะครับนี่คือเกณฑ์ที่เราจะต้องควบคุมนะครับอันต่อมานะครับข้อที่สี่นะครับที่เราจำเป็นจะต้องดูแลนะครับก็คือวันนี้ ทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับการปรับพฤติกรรมนะครับหรือการปรับการทานอาหารนะครับไม่ใช่นะครับการที่ แป๊บนึงนะครับช่วยปิด พัดลมให้นิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ข้อที่สี่นะนะครับเราต้องปรับในเรื่องของอาหารนะครับปรับในเรื่องของอาหาร การปรับในเรื่องของอาหารเนี่ยนะครับเราก็จะมีในส่วนของการที่เราเคยคุยกันแล้วในเรื่องของ Balance Nutrition นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการปรับอาหารที่สำคัญเลยคือหนึ่งลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับปริมาณคาร์โบไฮเดรตต่อวันที่ควรจะทานเนี่ยควรจะไม่เกินนะครับควรจะไม่เกินห้าสิบ อ่าห้าสิบกรัมต่อวันนะครับสำหรับใครที่กำลังจะควบคุมเบาหวานนะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่จะควบคุมเบาหวานจริงๆนะครับในเรื่องของการปรับอาหารเนี่ย เเขาก็จะมีการดูในเรื่องของค่าที่เรียกว่า net carbohydrate นะครับหรือ net carb นะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตสุทธินะครับที่เอาคาร์โบไฮเดรตลบไฟเบอร์เอาเอาลบในเรื่องของน้ำตาลที่เป็นแอลกอฮอล์ที่อยู่ในอาหารแล้วซึ่ง ถ้าเอาดูดูลึกๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องไปดู net carb แต่วันนี้ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านนะครับเราไม่สามารถไปดู net carb ได้นะครับก็ให้โฟกัสว่าเราควรจะทานนะครับคาร์โบไฮเดรตต่อวันนะครับไม่เกินห้าสิบ ห้าสิบกรัมนะครับห้าสิบกรัมต่อวันนะครับเช่นเป็นข้าวก็ข้าวสักประมาณหนึ่งทัพพีครึ่งโดยประมาณนะครับนั่นคือสิ่งที่เราควรจะลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับแล้วเราก็จะ เพิ่มนะครับในเรื่องของพลังงานที่จากไขมันนะครับเพราะฉะนั้น balance nutrition นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับรวมทั้งการเพิ่มพืชผักนะครับในมื้ออาหารของเราเองนะครับนี่คือข้อที่สี่นะนะครับข้อที่ห้านะครับเราควรจะทำ fasting นะครับคือมีระยะในเรื่องของการอดอาหารหรือการ พักในการทานอาหารระหว่างมื้อนะครับที่เราเรียกว่า intermittent fasting นะครับซึ่งผมเคยให้สูตรในเรื่องของ ไอ เอฟ หรือ intermittent fasting สี่ สี่ สิบสองทับสิบหก นะครับแต่ต้องกินร่วมกับ balance nutrition นะครับเพื่อดูแลในเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูไลฟ์นี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สี่ข้อที่ห้านะครับคุณจะปรับดูแลได้แล้วเอาเบาหวานได้อยู่หมัดเนี่ย คุณหันมาทำนะครับในสูตรที่ผมให้นะครับก็คือในส่วนของ ไอ เอฟ intermittent fasting สี่ สี่ สิบสองทับสิบหก balance nutrition นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อที่หกนะครับ สิ่งที่เราจะควบคุมเบาหวานและทำให้อินซูลินมันทำงานได้ดีขึ้นมันมีงานวิจัยครับว่า ถ้าเราออกกำลังกายให้ได้วันละสามสิบนาทีนะครับโดยที่สามสิบนาทีนี้ไม่จำเป็นจะต้องต่อเนื่องกันทั้งสามสิบนาทีก็ได้นะครับสำหรับคนที่จะดูในเรื่องของการทำให้อินซูลินเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะไม่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับหรือคนที่เป็นเบาหวานอยู่กำลังจะ plan หรือการกำลังจะวางแผนในเรื่องของการออกกำลังกายเราควรจะในเรื่องของวางแผนในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เป็นแบบนี้ได้นะครับไม่ ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนจะแนะนำว่าควรจะออกกำลังกายสามสิบนาทีต่อเนื่องแบบหอบเหนื่อยนะครับหรือการเหนื่อยปานกลางนะครับเช่นหอบแบบ คุยรู้เรื่องอยู่แต่ร้องเพลงไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับหรือ การออกกำลังกายที่จะต้องจำเป็นจะต้องต่อเนื่องสามสิบนาทีนะครับแต่ตอนนี้มันมีงานวิจัยแล้วว่าคนที่เป็นเบาหวานนะครับแล้วก็ต้องการในเรื่องของทำให้ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ย sensitive มากขึ้นหรือทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ควรจะออกกำลังกายขั้นต่ำก็คือสิบนาทีต่อเนื่องนะครับสิบนาทีต่อเนื่องแต่ขอให้ได้สะสมเนี่ยวันละนะครับสะสมวันละ สามสิบนาทีนะครับในทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเริ่มต้นในเรื่องของการขยับตัวเช่นทานอาหารเสร็จออกไปเดินครับทานทานอาหารเสร็จปุ๊บออกไปออกไปเดินย่อยอาหารนะครับหรือว่าจะมีการจ็อกกิ้งอะไรว่ากันไปนะครับขอให้ได้สิบนาทีนะครับแบบเหนื่อยปานกลางนะนะครับหรือเดินเร็วก็ได้นะครับ แต่ขอให้ได้หนึ่งวันเนี่ย สามสิบนาทีนะครับนี่คือหกข้อที่คุณจะเริ่มต้นในเรื่องของการควบคุมเบาหวานได้อย่างอยู่หมัดนะครับซึ่ง สามข้อแรกนะครับสามข้อแรกเป็นเป็นสิ่งที่เราควรรู้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ปัจจัยของเบาหวานที่เราควรจะไปไปไปดูแลนะครับหรือว่ามันเกิดจากอะไรนะครับในเรื่องของการเริ่มต้นของมันนะครับ เราควรรู้นะครับอันต่อมาคือเรื่องของ ค่าเลือดนะครับที่เราควรจะโฟกัสจริงๆว่าเราควรจะโฟกัสแบบ ค่าเลือดตรงไหนนะครับเพื่อจะดูในเรื่องของพฤติกรรมในเรื่องของการกินของเราด้วยนะครับและก็พฤติกรรมในเรื่องของการทำงานของอินซูลินในร่างกายของเราด้วยนะครับส่วนข้อที่สี่ ห้า หกนะครับนั่นคือการปฏิบัติตัวนะครับสามข้อสุดสามข้อท้ายคือการปฏิบัติตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสองข้อสองข้อนะครับคือข้อที่สี่กับข้อที่ห้าลองกลับไปย้อนดูนะใครที่เพิ่งเข้ามาในไลฟ์นี้นะครับข้อที่สี่ข้อที่ห้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่จำเป็นจะต้องปรับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของการปรับพฤติกรรมการทานอาหารทั้งหมดในเรื่องของ balance nutrition นะครับในเรื่องของสัดส่วนคาร์โบไฮเดรตนะครับจำเป็นที่ต้องลดลงนะครับแล้วก็ต้องมีในเรื่องของปริมาณของไขมันเพื่อเป็นปริมาณพลังงานนะครับรวมทั้งในส่วนของมีปริมาณของโปรตีนที่เหมาะสมในแต่ละวันนะครับซึ่งเราสามารถย้อนกลับไปดูเรื่องเรื่องเหล่านี้ได้ในไลฟ์ต่างๆของผมนะครับโอเคนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับคือการออกกำลังกายซึ่งใครที่ปรับพฤติกรรมได้ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหกข้อนี้เป็นหกข้อที่สำคัญนะครับใครเคยมีประสบการณ์นะครับในเรื่องของการทำหกข้อนี้แล้วนะครับแล้ว เคยดูไลฟ์ไลฟ์ต่างๆนะครับก็สามารถพิมพ์นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ว่าเเราก็เคยไปทำแล้วนะครับผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับแล้วใครก็ตามนะครับที่เข้ามาในไลฟ์นี้แล้วนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับคุณค่านี้ออกไปสำหรับเพื่อนๆเราทุกๆคนนะครับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์นะครับข้อมูลมาได้ว่าเราไปปฏิบัติตัวแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีผลลัพธ์ยังไงจะได้แชร์กับเพื่อนๆนะครับแล้วใครก็ตามนะครับเพื่อนๆที่ดูไลฟ์แล้ว อยากได้หัวข้อไหนนะครับที่อยากให้ผมมาให้ข้อมูลนะครับอย่าลืมครับสามารถคอมเมนต์มานะครับหรือ inbox มาได้ครับว่าอยากให้หมอหยกเนี่ยคุยในเรื่องของข้อมูลตรงไหนในเรื่องของแง่มุมของสุขภาพที่คุณจะไปปรับตัวในการดูแลนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับขอให้ทุกคน มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีชีวิตที่แข็งแรงยืนยาวครับสวัสดีครับ